สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องผู้หญิงขายรถอีซูซุนะคะ ขณะนี้ต้นกำลังอยู่ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสาม ของเรา เราอยู่ในบูธ อีซูซุนะคะ ก็วันนี้เราเอารถมาโชว์ในงานกันนะคะ วันนี้จะพามาดูบรรยากาศในงานเนาะว่าเป็นยังไง แล้วก็เอารถรุ่นไหนมาโชว์บ้าง คันนี้คันแรกเลยนะคะ เป็นกิมมิคภายในงานเลยเนาะ ก็คือเป็นตัว V-Cross สีส้ม อันนี้เราตกแต่ง accessory แบบว่าอุ่นหนาฝาคั่งมากนะคะสำหรับใครที่ชอบในแนวลุย ก็คันนี้เขาจัดเต็มเป็นแนวทางสำหรับใครที่ชอบนอน ขึ้นเขากางเต็นท์ลุย V-Cross ของเราอย่างที่บอกเป็นสี่คูณสี่อยู่แล้วเนาะสำหรับรุ่นเจ้า V-Cross ตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุด ไฟหน้าไฟท้ายเปลี่ยน accessory ที่ตกแต่งเพิ่มไปนะคันในคันนี้นะคะ บอกก่อนเลย <laughs> บอกก่อนเลยว่ามูลค่าเขาสาหัสมากนะคะ แต่ตกแต่งไปทั้งหมด สามแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยยี่สิบ บาท อะไรใดๆนั้นก็มาดูได้ภายในงานนะคะไปคันต่อไปนะคะ เดี๋ยวพาไปดูก็แถบนี้เขาจะเป็น V-Cross ทั้งแถบเลย ตัวนี้ก็ตกแต่งมาเหมือนกันแนวลุยแบบว่า ขึ้นเขากระโจม <laughs> หรือว่าแบบแนวที่แบบต้องลุยน้ำลุยอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะ ตัวนี้สีเทาโอเพกก็คือเทานมเทาแลมโบของเรานั่นเอง วันนี้เราเอา V-Cross มาโชว์ด้วยกันทั้งสี่คัน อันนี้ก็จะแนว ตัวนี้เป็น V-Cross เหมือนเกรด M นะคะ ตัวนี้เป็น V-Cross เกรด M สีขาวมุก อ่า เดิมทีเป็นสีที่ขายดีมากๆ เนาะ ตัวนี้เดิมๆ ไม่ได้มีอะไรตกแต่งเพิ่ม ก็วันนี้เอามาโชว์ ข้างบน ข้างบนเป็นสีส้มเหมือนกันเดิมๆ นี่ ใครที่อยากดูแบบเดิมๆ หรือแนวทางแบบแต่งจัดเต็มนะ มีให้ดูครบ วันนี้ V-Cross ของเรามาทั้งหมด สี่คัน สวยดุรอลงตัว ปะ คันต่อไปอ่ะ นี่เลย สเปคแคป เกรด L เป็นรุ่นที่ขายดีตามคำเรียกร้อง วันนี้เราเอามาโชว์ก็ส่วนมากจะเป็นเกรด L รถใช้งานแล้วก็รถที่น่าใช้ อันนี้ที่เราคัดสรรแต่ตัวแบบที่โดดเด่นแล้วก็ขายดีของ อีซูซุ มา ตัวนี้เป็น สเปคแคป หนึ่งจุดเก้า L ก็คือเป็นตัวเตี้ยเกรด L นั่นเองเนาะ นี่เลยสีเทา โอเพกของเรา อย่างที่บอกตัวใหม่ล่าสุดไฟหน้าใหม่อะไรใหม่เรียบร้อย มาถัดมานะคะ ภายในงานก็จะเอานี่เจ้าตัว Highlander ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดก็คือรุ่น M ของเรานั่นเอง นี่ ล้อขนาดขอบสิบแปดเนาะ ภายในหรูหรามาก เป็นสีดำ เพดงเพดานเขาจะเป็นสีดำ แต่ถ้ารุ่นสองประตูเพดานเขาจะเป็นตัวสีเบจ ก็จะเปลี่ยนแนวนิดนึง คุมโทนดำๆหน่อย อุปกรณ์ครบครัน อุปกรณ์ safety ความปลอดภัย ระบบเอดงเอดัสทุกอย่างมีครบนะคะ เบาะหนังมาจากโรงงาน นี่เลย ภายในงานนี่คัดสรรตัวแบบที่ขายดีมากๆ เอามาให้ดูกันนะคะไปคันต่อไปนะคะ คันต่อไปคันนี้เป็นแคโฟนะคะ เกรด L เหมือนกัน แต่ว่าอันนี้เราเอาตัวเกียร์ออโต้มาให้ดูนะ หน้าตาเขาก็จะนี่เลยสำหรับใครที่ชอบเอาไปแต่ง จริงๆมันเป็นรถที่ไว้ที่กับวัยรุ่นสร้างตัวสายซิ่งเขาเอาไปแต่งเยอะมาก เดี๋ยวต้องพาไปดูคันนี้เป็นเกียร์ออโต้ข้างใน นี่เลย ตากล้องไปอีกทางนึง <laughs> ตากล้องไปอีกทางนึงนะคะ คนไอ้นี่ไปอีกทางนึง มาคันนี้ก็เป็นแคโฟเกียร์ออโต้เกรด L เกรด L ก็จะเป็นยังเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียมอยู่ แล้วก็บอกก่อนเลยว่าคันนี้เขามีเกียร์ออโต้มาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดี เป็นตัวที่น่าใช้มากๆ เพราะว่า ราคาเขาไม่แรง จับต้องได้นะ ไปเดี๋ยวเราไปดูคันต่อไปกัน คันต่อไปนะคะนี่เลย เป็นตัวยกสูง สอง ประตู ตัวเริ่มต้นในตัวยกสูง สอง ประตูนั่นก็คือ Highlander สอง ประตู หนึ่งจุดเก้า เกรด L ของเรานั่นเอง เรียกได้ว่าวันนี้เราเอาตัว L มาโชว์ค่อนข้างเยอะ แล้วก็กระโดดข้ามรุ่นไปเป็นตัว M เลยที่เราเอามา เนาะ คันนี้เป็นเกรด L นะคะ เป็นรถใช้งาน ราคาน่ารักเนาะ ในส่วนของราคาเดี๋ยว ต้องเคยเอาลงเพจหรือว่าลงสื่อเยอะแล้ว อันนี้ก็จะไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็วันนี้เอาบรรยากาศภายในงานมาฝากกันเนาะว่ามีอะไรบ้าง เอารถมาจอดกี่คันสำหรับใครที่อยากมาดูรถต้องมาตรงไหนพิกัดไหนอะไรยังไงนะ อันนี้ เป็นตัว M ท็อปสุด เป็น Highlander นะคะ เกรด M สีขาวมุก เป็นรุ่นที่หลายๆคนเรียกร้อง เพราะว่าขายดีสีสวย <laughs> เจ้าชายขาวของเราเปลี่ยนล้อมาวันนี้นะคะ เป็นล้อล้อขนาดขอบยี่สิบไหม ล้อขนาดขอบยี่สิบ เป็นล้อเลนโซ่เนาะ เปลี่ยนล้อมา ดำๆตัดขาวดุๆหน่อย เต็มยศนะคะคันนี้ เปลี่ยนโช้ค เปลี่ยนโช้คมาด้วยล้อยางเบรก <laughs> มีคนกระซิบข้างหู ป่ะเดี๋ยวเราจะมากันที่ มิว เอ็กซ์ บ้าง กระบะแล้วก็พอสมควรแล้วเนาะกระบะแล้วก็ จัดเต็มหลายคันมากๆ ก็เรียกได้ว่าคัดสรรแต่รุ่นที่แบบขายดิบขายดีมา มา มาในส่วนของ มิว เอ็กซ์ นะคะ นี่คันนี้นะคะเป็นตัว Ultimate ของเรานั่นก็คือตัวท็อปของเรานะคะ ก็เป็นตัว สี่คูณสี่ นะ เจ้าคันนี้เป็นหลายคนก็น่าจะเห็นหน้าค่าตาเขาอยู่แล้วเนาะ ก็วันนี้เราเอามาโชว์สีดำในรุ่น Ultimate นะคะ มา ตัวนี้เป็นยอดฮิตเลยถัดมานะคะ ตัวนี้เป็นน้อง Active เป็นน้อง เล็กสุดนะคะ ราคาน่ารักแล้วก็ เป็นรถที่ ขายดีอีกหนึ่งรุ่นนะ วันนี้เราจัดหนักจัดเต็มด้วยกันแบบว่าเปลี่ยนล้อขอบ ยี่สิบ จากค่ายเลนโซเหมือนกัน สีเงิน นี่ดุดันไม่เกรงใจใคร <laughs> คันนี้นะคะ ก็กระจังหน้าสีดำแบบนี้ กระจกแบบนี้ บอกก่อนเลยต้องเป็น Active แน่นอนนะคะ ภายในเขาเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำอ่ะมีหน้าจงหน้าจอมีกล้องถอยมาครบเรียบร้อย เหมือนที่ทุกคนเห็น ใครที่แบบไม่ชอบ ยงชอบเยอะแนวนี้ก็ได้ สวยงามปะ คันนี้ด้านข้างของต้อมนะ เป็นตัว มิว เอ็กซ์ Ultimate Phantom ตัวนี้เป็นตัวคล้ายๆแบบตัวแต่งพิเศษ เนาะ เป็นตัวแต่งพิเศษเพิ่มมาก็แตกต่างจากรุ่น Ultimate ยังไง แตกต่างที่ล้อ ล้อของเขาก็ลายเดียวกันแหละ แต่ว่าเป็นสีดำนะคะ แล้วก็ภายในเป็นสีดำ ก็มีจำหน่ายด้วยกันสองสี สีขาวมุกแล้วก็สีเทาโอเพก นี่สีขาวมุกอยู่นี่นะคะ สีขาวมุกจะอยู่ด้านบน ตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดเหมือนกัน ก็ ตัว Phantom เขาก็จะมีอ่า มีในส่วนของตัวขับสอง ขับสี่ สามจุดศูนย์ แล้วก็ หนึ่งจุดเก้า มีขายสองสี สำหรับใครที่อยากมาเดินภายในงานก็มาได้นะคะ ในส่วนของ อ่า อีซูซุ เมโทรของเรานะ เราจะมาอยู่ภายในงานทั้งวัน วันที่หนึ่งธันวาสำหรับใครที่อยากมาพิกัดบูธของเรานะคะ ทางเดินเข้าอยู่ที่อ่า Challenger ฮอหนึ่งเข้าประตูที่หนึ่งมา เราจะเจอนี่เลยนะคะ ก็เป็นบูธอีซูซุเลย ด้านข้างของเราก็จะเป็น Ford ด้านข้างของเราก็จะเป็นในส่วนของ Toyota แล้วก็ตรงหน้าเราจะเป็น ของ เกียร์นะคะ <laughs> ด้านหน้าของเราก็จะเป็นในส่วนของเกียร์เนาะ นี่เลยบูธของเราก็มาง่าย แล้วก็ปีนี้รู้สึกว่าจัดใหญ่นะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน่าจะ จัดใหญ่จัดเต็ม รู้สึกว่าอุ่นหนาฝาคั่ง แบบว่าดูดูเดินเข้ามาแล้วดูแบบว่าฮาลูฮาลาดูแบบว่าคึกคืนอะ เราไม่ได้เจอบรรยากาศแบบนี้มานานแล้วเนาะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะ บรรยากาศภายในงานสำหรับใครที่อยากมาก็อย่าลืมมาเจอกันได้วันที่หนึ่งธันวานะคะ ทีมงานอีซูซุเมโทรของเรานะคะ มาเยือนที่นี่ โปรโมชั่นเด็ดแน่นอนก็ ใครที่อยากได้รุ่นไหนกำลังเล็งเจ้ารุ่นไหนไว้นะคะ แนะนำให้มาเดินในงานได้นะ โอเค วันนี้ลา เอฟ ซี ไปก่อน เดี๋ยวเจอกันนะคะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อมผู้หญิงขายรถอีซูซุด้วยนะคะ วันนี้ลา เอฟ ซี กับภาพบรรยากาศภายในงานไปก่อนนะคะ